ภาพที่คุณเห็นบนหน้าจอไม่ใช่มีมในอินเทอร์เน็ต และไม่ใช่การตัดต่อของเด็กเล่นเกม แต่มันคือสัญญาณการฆ่าที่ชัดเจนที่สุด เท่าที่โลกเคยเห็นมานับตั้งแต่สงครามเย็น กลุ่มฮูตี้ในเยเมน กองกำลังที่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นเพียงกลุ่มกบฏรองเท้าแตะ ได้ทำการล็อกเป้าเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ ราคา 1.3 หมื่นล้านดอลลาร์ของสหรัฐ และประกาศก้องโลกว่า เรือบรรทุกเครื่องบินของคุณมันไร้ค่า นี่ไม่ใช่โวหาร และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในวินาทีเดียวกันนั้นที่กรุงเตหะรานพลตรีอับดุลราฮิมมูซาวี ประธานเสนาธิการกองทัพอิหร่าน ได้ส่งสารที่เย็นเยือกไปยังวอชิงตัน เขากล่าวว่า หากสหรัฐคิดจะเริ่มเฟส 2 ของการเผชิญหน้า สิ่งที่รออยู่คือบทเรียนที่รุนแรง คุณต้องเข้าใจบริบทตรงนี้ให้ชัด มูซาวีไม่ใช่แค่นายพลที่นั่งโต๊ะเซ็นเอกสาร เขาขึ้นมารับตำแหน่งนี้แทนคนเก่าที่ถูกสังหารไปแล้วในสงคราม 12 วัน เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2025 คำเตือนของเขาจึงไม่ได้เขียนด้วยหมึก แต่เขียนด้วยบัญชีเลือด สิ่งที่สื่อกระแสหลักบอกคุณ คือเรื่องราวของความตึงเครียดทางการทูต แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณ คือเรื่องราวของคณิตศาสตร์ที่ไม่ลงตัว เมื่อขีปนาวุธราคา 2 ล้านดอลลาร์ สามารถจมทรัพย์สินทางทะเลที่แพงที่สุดในโลกได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะที่เรากำลังจะไปขุดคุ้ยกัน ให้ผมแปลภาษาข่าวให้เป็นภาษาของอำนาจ เมื่อเราพูดถึงการปะทะในภูมิภาคนี้ เราไม่ได้พูดถึงการยิงกันไปมา เรากำลังพูดถึงการบีบหลอดเลือดใหญ่ของระบบการเงินโลก ช่องแคบฮอร์มูส พื้นที่แคบๆที่คุณเห็นอยู่นี้ แบกรับน้ำมันดิบ 20%ของโลกเอาไว้บนบ่า ถ้าคุณคิดว่าราคาน้ำมันหน้าปั๊มแพงแล้ว ลองจินตนาการดูว่าถ้าอิหร่านทำตามคำขู่ คือการวางทุ่นระเมินและใช้ขีปนาวุธต่อเรือ ปิดตายช่องแคบนี้ โลกจะไม่ได้เจอกับภาวะเงินเฟ้อ แต่เราจะเจอกับภาวะหัวใจวายฉับพลันทางเศรษฐกิจ และนี่คือส่วนที่น่ากลัวที่สุด กลไกทางการทหาร กลุ่มฮูตี้อ้างว่าพวกเขาโจมตีเรือ USS Harry S. Truman กองทัพเรือสหรัฐปฏิเสธ และบอกว่าเรือแค่ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง แต่ลองฟังภาษาของนักการเงินดูนะครับ ถ้าสินทรัพย์มูลค่าหมื่นล้านต้องหนีไปทางตอนเหนือของทะเลแดง เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง นั่นแปลว่าต้นทุนของการป้องกันมันสูงกว่าความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นแล้ว ฮูตี้ใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่าการโจมตีแบบอิ่มตัว พวกเขายิงขีปนาวุธบาลิสติก ขีปนาวุธรอนและโดรนราคาถูกเข้าใส่พร้อมกัน ระบบเอจิสของสหรัฐอาจจะเทพ แต่มันมีกระสุนจำกัด และจรวดสกัดลูกละ 4 ล้านดอลลาร์ถูกใช้ยิงโดรนราคาหลักหมื่น รายงานระบุว่าสหรัฐเผาเงินไปแล้วกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์ในแคมเปญต่อต้านฮูตี้ ผลลัพธ์คืออะไร คือความว่างเปล่า คลังแสงของฮูตี้อยู่ใต้ดิน ลึกเข้าไปในภูเขา สิ่งที่สหรัฐทำคือเอาค้อนทองคำไปไล่ทุบแมลง ยิ่งทุบค้อนยิ่งสึก แต่แมลงแค่บินหลบแล้วกลับมาใหม่ นี่คือการพ่ายแพ้เชิงโครงสร้างโดยที่ไม่ต้องมีเรือจมแม้แต่ลำเดียว เพราะศัตรูรู้แล้วว่าราคาที่คุณต้องจ่ายในการดำรงอยู่ตรงนั้น มันแพงกว่าที่คุณจะจ่ายไหวในระยะยาว เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมคำเตือนของนายพลมูซาวีในวันนี้ถึงน่าขนลุก เราต้องย้อนกลับไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2025 สงคราม 12 วันในเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว มันไม่ใช่การแลกหมัด แต่มันคือการเปิดไพ่ตายที่อิหร่านซ่อนไว้มานาน ในครั้งนั้น อิหร่านยิงถล่มบาทับอัลอูเดดในกาตาร์บาทับที่สหรัฐคิดว่าปลอดภัยที่สุด ขีปนาวุธรอนผ่านระบบป้องกันไปได้ และสร้างความเสียหายที่วอชิงตันพยายามปิดข่าวมาตลอด สิ่งที่อิหร่านทำในวันนี้ไม่ใช่การขู่ลอยๆ แบบสมัยก่อน แต่มันคือการนำโมเดลปี 2025 มาวางบนโต๊ะ แล้วบอกประธานาธิบดีทรัมป์ว่า คุณจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น มันทำให้ผมนึกถึงการซ้อมรบในตำนานเมื่อปี 2002 ที่ชื่อว่า Millennium Challenge ในตอนนั้นนายพลพอลแวนไรเปอร์ใช้เรือเล็ก และขีปนาวุธรุ่นเก่าถล่มโรงกองทัพสหรัฐจนจมไปครึ่งกองทัพในวันแรกของการซ้อมรบ จนกรรมการต้องสั่งรีเซ็ตเกมใหม่ เพื่อให้สหรัฐชนะ แต่ในโลกความจริง วันนี้ปี 2026 ไม่มีปุ่มรีเซ็ตพลตรีมูสวีและกลุ่มฮูตี้กำลังเล่นเกมเดียวกันกับแวนไรเปอร์ พวกเขากระจายความเสี่ยงไปยังจุดต่างๆ เลบานอน เยเมน อิรัก ซีเรีย สิ่งที่เรียกว่าแกนการต่อต้าน พวกเขาไม่ได้ต้องการชนะสงครามโลก พวกเขาแค่ต้องการสร้างสมการความเจ็บปวด ถ้าคุณยิงเตหะราน เทลอาวิฟจะลุกเป็นไฟ ถ้าคุณยิงเยเมน ราคาน้ำมันโลกจะพุ่งไปที่ 200 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล นี่ไม่ใช่สงครามชิงดินแดน นี่คือสงครามชิงความสามารถในการควบคุมเส้นทางโลจิสติก ตอนนี้เปิดดูข่าว CNN หรือ Bloomberg คุณจะเห็นพาดหัวข้อว่าสหรัฐส่งเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำเพื่อป้องปราม หรือทรัมป์ใช้มาตรการกดดันขั้นสูงสุด นั่นคือยาหอมที่พวกเขากรอกหูคุณ ความจริงที่ซ่อนอยู่ในรายงานทางการทหารที่คนทั่วไปไม่อ่านคืออะไรทราบไหมครับ ความจริงคือกองทัพเรือสหรัฐกำลังแตกสลายจากภายใน เรือ USS Eisenhower ต้องเข้าอู่ซ่อมบำรุงนานกว่ากำหนดถึงปีครึ่ง เรือ USS Nimitz ซึ่งเป็นเรือที่เก่าแก่ที่สุดกำลังจะปลดระวาง เรือ USS Gerald R. Ford ต้องออกปฏิบัติการรอบที่ 3 ในการ deployment เดียว
คุณเข้าใจความหมายของคำว่า ต้นทุนมนุษย์ไหม ลูกเรือ 4,500 ชีวิตบนเรือเหล่านั้น พลาดงานแต่งงาน พลาดงานศพพ่อแม่ ชีวิตครอบครัวพังทลาย เพราะพวกเขาต้องลอยลำอยู่กลางทะเล เพื่อแสดงอำนาจที่เริ่มเสื่อมมนต์ขลัง การที่สหรัฐต้องคงกองเรือไว้ในภูมิภาคตลอดเวลา ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง แต่มันคืออาการของโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องทางยุทธศาสตร์ คุณไม่สามารถถอนตัวได้ เพราะถ้าถอนตัวอิหร่านจะรุกคืบ แต่คุณก็ไม่สามารถอยู่ตรงนั้นตลอดไปได้ เพราะเรือคุณกำลังจะพัง และคนของคุณกำลังจะหมดไฟ และอย่าลืมเหตุการณ์ที่เครื่องบินซูเปอร์ฮอร์เน็ตตกจากดาดฟ้าเรือทรูแมน กองทัพบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ นักวิเคราะห์บอกว่าเรือมีการหักเลี้ยวกระทันหัน เรือบรรทุกเครื่องบินขนาดแสนตัน หักเลี้ยวกระทันหันทำไมถ้าไม่ใช่เพื่อหลบบางอย่าง สื่อกระแสหลักเรียกสิ่งนี้ว่าอุบัติเหตุ ผมเรียกมันว่าสัญญาณเตือนภัยระดับวิกฤต ว่าระบบป้องกันกำลังถูกทดสอบจนถึงขีดสุด ทรัมป์บอกว่าเราจะมีดีลกับอิหร่านภายใน1 เดือน แต่นักการทูตยุโรปและผู้นำอ่าวอาหรับรู้ดีกว่านั้น พวกเขากำลังส่งสัญญาณเตือนภัยเงียบๆว่า ดีลที่ทรัมป์พูดถึงอาจจะเป็นแค่ฉากบังหน้าก่อนที่พายุจะมา เรามาจบเรื่องนี้ด้วยความจริงที่ไม่มีใครอยากพูดถึง โลกกำลังเดินไต่ลวดเส้นบาง ด้านหนึ่งคือการเจรจาที่ล้มเหลว อีกด้านคือสงครามที่ควบคุมไม่ได้ ยุโรปกำลังตื่นตระหนก เยอรมนีพยายามเรียกร้องให้ยับยั้งชั่งใจ แต่ในขณะเดียวกัน EU ก็ประกาศให้กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน เป็นองค์กรก่อการร้าย นี่คือความสับสนอลหม่านของการทูตตะวันตก มือหนึ่งยื่นดอกไม้ อีกมือถือมีด ความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ใช่การที่ทรัมป์ตื่นมาแล้วสั่งกดปุ่มนิวเคลียร์ แต่คือการคาดการณ์ผิดพลาด ลองจินตนาการดูนะครับ คืนหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ โดรนราคาถูกของฮูตีลำหนึ่ง หลุดรอดระบบป้องกันเข้ามาได้ ไม่ต้องจมเรือหรอกครับ แค่ชนเข้ากับดาดฟ้าเรือทรูแมนฆ่าทหารเรืออเมริกันไป 10 หรือ 20 นาย วินาทีนั้นทวิตเตอร์จะลุกเป็นไฟ แรงกดดันทางการเมืองในวอชิงตันจะระเบิดออกมา ทรัมป์ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตอบโต้แบบเต็มรูปแบบ และนั่นคือตอนที่กับดักทำงาน ขีปนาวุธของอิหร่านที่ซ่อนอยู่ในอุโมงค์ภูเขาจะถูกปล่อยออกมา เป้าหมายไม่ใช่แค่วอชิงตัน แต่คือโรงกลั่นน้ำมันในซาอุ ท่าเรือในดูไบ และช่องแคบฮอร์มุส เรือชูชีพเต็มหมดแล้วครับ ภาพที่คุณเห็นฮูตีโพสต์รูปเป้าเล็งบนเรือบรรทุกเครื่องบิน มันไม่ใช่แค่สงครามประสาท แต่มันคือการบอกใบ้ถึงจุดจบของยุคสมัย ที่กองทัพเรือสหรัฐ ครองมหาสมุทรอย่างไร้ผู้ต่อกร อำนาจไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนมือ และมันกำลังเปลี่ยนด้วยความรุนแรง ถ้าคุณยังเชื่อว่าการเจรจาในเจนีวาจะช่วยกู้สถานการณ์ได้ คุณกำลังเดิมพันอนาคตของคุณกับความหวังลมๆแล้งๆ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเมื่อเสียงระเบิดดังขึ้น มันจะไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าอีกต่อไป